ที่ 4 การออกแบบแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองนะครับ ซึ่งในบทนี้ เราก็จะได้เรียนรู้กันใน 3 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกครับการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนที่ 2 ครับการตั้งเป้าหมายชีวิตที่ยั่งยืนและก็สอดคล้องกับตนเอง ส่วนที่ 3 ครับ การออกแบบแผนชีวิตระยะสั้นกลางและก็ระยะยาว เพราะฉะนั้นในขั้นตอนชีวิตของเราทั้งหมดนะครับเราต้องมี แนวทาง เราต้องออกแบบของเราเอง การศึกษาในมหาลัย ของเราหรือสถาบันเรียนรู้เพื่อปวงชนมหาลัยชีวิตนะครับ เราต้องออกแบบของเราเอง ซึ่ง มีความแตกต่างกับสถาบันอื่นๆตรงที่ เราออกแบบชีวิตของเราเองได้เราสามารถกำหนดรายได้ของเราเองได้ ขึ้นอยู่กับว่าเรามี ระเบียบวินัยมากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นในโครงงานของเราที่ต้องมีรายได้ เราวางแผนชีวิตของเราอย่างไรบ้างถ้าหากว่าเราวางแผนชีวิตออกแบบชีวิตได้อย่างชัดเจนแล้วก็ไปตามแนวทางตรงนั้นเราก็สามารถที่จะเห็นอะไรครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ ในระยะต่างๆของชีวิตของเราเราไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาบริษัททำงาน เราหาเงินของเราเองได้เราสามารถที่จะพัฒนารูปแบบของสินค้าของเราแล้วก็จำหน่ายสินค้าของเราเองได้โดยตัวของเราเอง เพราะฉะนั้น ในบทนี้อาจารย์ ก็จะขอ กล่าวเป็น ลำดับไปนะครับว่าการใช้ทรัพยากรที่ จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้นควรเป็นอย่างไร เราก็จะเข้ามาสู่การใช้ทรัพยากรตรงนี้เลยนะครับว่า เราอย่างแรกครับเราจำเป็นต้อง ระบุทรัพยากรที่มีอยู่ก่อน เราต้องเริ่มต้นยังไงครับเราเริ่มต้นด้วยการระบุทรัพยากรที่เรามีอยู่ทั้งทรัพยากร ภายในตัวของเราก็คือองค์ความรู้ความสามารถทักษะต่างๆว่าเรามีหรือไม่ ถ้าไม่มีทำอะไรครับ เราก็ต้องแสวงหา หรือเรียนรู้ ใน สถานที่ต่างๆหรือกับคนที่มีความรู้เหล่านั้นอยู่แล้ว แล้วก็ทรัพยากรภายนอก อย่างเช่นเรื่องของเวลาเรื่องของเงินทุนเรื่องของสิ่งแวดล้อม เราจำเป็นต้องมีการวิเคราะห์สิ่งเหล่านี้ให้เกิดความ ชัดเจนกับเรากับตัวของเรา อย่างเช่นเราใช้ SWOT ก็คือเราดูว่า จุดแข็งของเราคืออะไร โครงงานของเราที่เราเขียนไปนั้นมันมีจุดแข็งตรงไหน เราพร้อมจะนำเสนอจุดแข็งอย่างไร แล้วในงานชิ้นนั้นในโครงงานชิ้นนั้นมันมี จุดอ่อนตรงไหนบ้าง เราพร้อมที่จะอุดช่องว่างหรืออุด รู ก็เรียกว่าช่องโหว่ของจุดอ่อนตรงนั้นหรือไม่ หรือ ถ้าหากว่าเรา เห็นทั้งจุดอ่อนจุดแข็งแล้ว เราดูว่ามันมีอะไรที่เป็นอุปสรรคกับ กิจกรรมของเราหรือบ้างหรือไม่ ถ้าหากว่ามันไม่มีอุปสรรค เราเดินไปในรูปแบบที่เราวางแผนไว้ถ้ามันมีอุปสรรคเราแก้ปัญหาอย่างไร อันนั้นเป็นเรื่องที่นักศึกษาจำเป็นต้อง วิเคราะห์ตัวเองในโครงงานของเราเองด้วยนะครับ ส่วนต่อมาครับที่ละเลยไม่ได้นักศึกษาทุกคนต้องมี ไหวพริบปฏิภาณ ก็คือหาโอกาส ที่มันจะเกิดรายได้ หาโอกาสที่จะเพิ่มทุนหาโอกาสที่จะได้กำไรใน ลงเพิ่มโอกาส ในการลงทุนแล้วก็เพิ่มกำไรให้กับตัวของเราเอง ก็เรียกว่า ทำให้มันเกิดความชัดเจนเขียนลงไปในกระดาษก็ได้ครับหรือในสมุดอะไรก็ได้ที่เราสามารถหาได้ ไม่ฟิกตายตัว ว่าจะต้องเป็นกระดาษแบบนั้นแบบนี้เราไม่มีแบบฟอร์มชัดเจน เราไม่มีแบบฟอร์มอย่างอื่นเรามีแบบฟอร์มชีวิตของเราเท่านั้น จุดแข็งอยู่ตรงไหนหามาให้ได้จุดอ่อนตรงไหนอุดช่องว่างให้ได้ โอกาสอยู่ตรงไหนเราก็คว้ามันมาให้ได้และอะไรที่เป็นอุปสรรคเราก็ แก้ปัญหามันให้ถูกจุดนะครับดังนั้นคือเราต้องระบุทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดความชัดเจนกับกิจกรรมของเราหรือโครงงานของเราด้วยนะครับ แล้วการสร้างมูลค่าเพิ่มจากการใช้ทรัพยากร ครับ ก็คือการสร้างมูลค่าเพิ่มจากทรัพยากร ก็คือหาทางนำทรัพยากรที่มีอยู่ มาสร้างมูลค่าเพิ่มเช่นนำความรู้ความสามารถ สร้างรายได้ นำของเหลือใช้มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่หรือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด การคิด เชิงสร้างสรรค์ และนวัตกรรมจะช่วยให้เกิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราต้องหานวัตกรรมที่จะทำให้ทรัพยากรเหล่านั้นกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากขึ้นกว่าเดิม เทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย เราก็หานวัตกรรมใหม่ๆ ให้กับตัวของเรามากขึ้น อย่างเช่นเกษตรกร ที่ทำไร่ทำนาเนี่ยครับ บางครั้งเราอาจจะใช้รูปแบบใหม่ก็ได้ครับ จากทำนาที่ เรา ไขน้ำเข้านา แล้วก็มีการหว่านข้าวหรือดำนากัน จนเป็นวัฒนธรรม เราอาจจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ครับ เปลี่ยนใหม่ก็ได้ เราทำได้ทุกฤดูกาล เราทำอย่างไรครับ ก็คือ เราปลูกข้าวในหน้าแล้ง แต่ด้วยการ เดินท่อน้ำนะครับ ใช้ระบบสปริงเกอร์ในการรด ใช้ระบบ น้ำพุ่งในการรดข้าวของเราอย่างสม่ำเสมอ อันนั้นก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่ง หรืออีกนวัตกรรมหนึ่งก็คือ เราปลูกผักในโรงเรือน ใช้ โซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้นวัตกรรมใหม่ๆ ใช้ timer ในการรดน้ำ กำหนดเวลากี่ชั่วโมงครั้งอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่เราสามารถ ทำออกมาได้ เราสามารถคิดสร้างสรรค์ได้นะครับ เพราะฉะนั้น บางครั้ง มันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมหรือวัฒนธรรมของเราที่เป็นอยู่ นักศึกษาทดลองดูรอบตัวของเรา หรือในชุมชนของเรามีวัฒนธรรมอะไรบ้าง มันมีสิ่งอะไรบ้างที่ มันใช้อยู่ ที่เราใช้อยู่ และเรานำมา ปรับแต่ง ให้มันใหม่ขึ้นกว่าเดิม หรือใช้ดีมากกว่าเดิม เราควรทำอย่างไร เราก็ ทดลองศึกษาแล้วก็เรียนรู้มันให้เกิดความชัดเจนขึ้นมานะครับ และส่วนที่3ครับ การบริหารจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน ก็คือการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า ไม่ฟุ่มเฟือย และคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การรีไซเคิล การรีไซเคิลบางครั้งอาจจะใช้กับขวดพลาสติก หรือท่อก็เรียกว่า ล้อรถก็ได้ครับ ล้อรถนำมาปลูกต้นไม้ นำมาทำเก้าอี้ เอามาทำเครื่องประดับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ หรืออะไรต่างๆก็มีเยอะนะครับ หรือบางครั้งก็อาจจะนำมาใช้ทำเป็นรองเท้าแตะก็ยังได้เลยครับ อันนั้นคือเราใช้ของที่ไม่ใช้แล้วมาใช้ใหม่ แปรรูปใหม่ จนมีมูลค่าเกิดขึ้นนะครับ ส่วนตัวอย่างการประยุกต์ใช้นะครับ นักศึกษามีความสามารถในเรื่องของการทำอาหาร อาจจะมาสร้างรายได้ ด้วยการขายอาหารก็ได้ ขายกาแฟมีความชำนาญในเรื่องของกาแฟ กลิ่นกาแฟเป็นอย่างไร รสชาติกาแฟเป็นอย่างไร เราก็สามารถที่จะ ปรุงมันได้ เราสามารถชงมันอย่างกลมกล่อม แล้วก็อาจจะมีไอเดียบางอย่างที่เสริมเข้าไปทำให้ กาแฟน่าดื่ม และเพิ่มมูลค่าของกาแฟจากแก้วละ 35 บาท กลายเป็นแก้ว 50 บาทถึง 70 บาทก็เป็นได้นะครับ หรือหากมีเวลาว่างอาจจะนำมาใช้ในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อเพิ่มโอกาสในการทำงานในอนาคตมากยิ่งขึ้น นักศึกษาก็ต้องดูอะไรครับ ดูเรื่องของ สถานะของตนเองหรือเวลาของตนเองให้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ แบ่งเวลาให้เกิดความชัดเจนในการทำงานนั้นๆนะครับ ในประเด็นที่ 2 การตั้งเป้าหมายชีวิตที่ยั่งยืนและก็สอดคล้องกับตัวเอง อย่างนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้เข้ามาเรียนมาศึกษาในสถาบันเรียนรู้เพื่อปวงชน นักศึกษาเขียนโครงงาน สิ่งแรกที่นักศึกษาต้องทำคืออะไรครับ นักศึกษาต้องตั้งเป้าหมายก่อนใช่ไหมครับ ในเมื่อนักศึกษาตั้งเป้าหมาย เพื่อให้สอดคล้องกับตัวเอง นักศึกษาสามารถที่จะกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นให้ได้ เป้าหมายควรเป็นสิ่งที่วัดผลได้ อย่างเช่นเรื่องของรายได้ นักศึกษาวางเป้าหมายไว้ว่าในปีนี้จะทำรายได้ถึง 300,000 สมมุตินะครับ 300,000 นักศึกษาก็มาดูว่า สิ่งที่นักศึกษา input ที่นักศึกษาจะต้องทำคืออะไร ที่จะไปสู่ outcome ที่นักศึกษาตั้งเอาไว้ นักศึกษาเริ่มต้นด้วยการวางแผนที่จะทำอย่างเช่นการปลูกผัก นักศึกษาก็ต้องหา วิธีการในการออกแบบในการวางแผนเพื่อให้ได้รายวันรายสัปดาห์ รายเดือน แล้วก็รายปีของการทำงานชิ้นนั้น เป็นการทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ สร้างทักษะให้กับตัวเอง อย่างสม่ำเสมอนะครับ ในเมื่อเรา ได้ปฏิบัติอย่างนี้เราก็จะสามารถที่จะรู้ว่า เป้าหมายของเราสอดคล้องกันหรือไม่อย่างไรนะครับ การตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับตัวเอง เป้าหมายควรสอดคล้องกับความสนใจด้วย เราสนใจเรื่องอะไร และความสามารถและคุณค่าของตนเอง เป็นอย่างไรนะครับ อย่าตั้งเป้าหมายที่เกินความสามารถหรือไม่สอดคล้องกับความต้องการของเราเอง นักศึกษาหลายคนของสถาบันเรียนรู้เพื่อปวงชน ที่ไม่จบนะครับที่ไม่จบ คือตั้งเป้าหมายที่เกินความเป็นจริง แล้ว ในที่สุดเกิดความท้อถอย เกิดความเหนื่อยหน่าย แล้วก็ หายไปเลย ก็เลยปล่อยทิ้งไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้มีระเบียบวินัยในสิ่งเหล่านั้น เท่าที่เคยฟังมานะครับ ก็หลายพื้นที่ด้วยการที่นักศึกษา ตั้งเป้าหมายไม่ชัดเจน แล้วก็ต้อง รีตายตัวเองออกไป โดยที่ไม่ได้เริ่มต้นในการปฏิบัติที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้น การตั้งเป้าหมายที่จะให้เกิดความยั่งยืน เป้าหมายควรที่จะ ส่งผลดีในระยะยาว ทั้งต่อตนเองและก็สังคมด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ อาจารย์อยากจะคาดหวังกับนักศึกษาด้วยนะครับ แล้วก็การวางเป้าหมายเป็นระยะสั้น ระยะกลางและระยะยาว อย่างที่กล่าวเบื้องต้นนะครับว่าเวลาเราทำการเกษตร ระยะสั้นของเรา ระยะเวลาเท่าไหร่ ระยะกลางของเรา เวลาเท่าไหร่ ระยะยาวของเราเวลาเท่าไหร่ ส่วนในการลงทุนในรูปแบบอื่นๆ เราก็ดูว่าระยะสั้นของเราใช้กรอบระยะเวลากี่วันกี่เดือน ระยะกลางของเรา อยู่ที่เท่าไหร่ ระยะยาวของเราอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างกำหนด 1 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปี อันนั้นเป็นเรื่องของการวางเป้าหมายในแต่ละช่วงเวลานะครับ เป็นการออกแบบ ระยะเวลาที่จะช่วยให้เราสามารถติดตามความคืบหน้าและก็ปรับเปลี่ยนแผน ได้ตามความเหมาะสม แผนไม่ใช่ว่าไม่เปลี่ยนไม่ได้นะครับ มันเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมของกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นใน การตั้งเป้าหมายจึงมีความจำเป็นและก็มีความสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตของเรา ในการที่จะออกแบบชีวิตของเรานะครับ ก็อยากจะ ตั้งความหวังไว้กับนักศึกษาทุกคนนะครับว่า หลังจากนักศึกษาได้ฟังจบตรงนี้ นักศึกษาทดลอง ไปออกแบบชีวิตของตนเองดู ว่า จะใช้ แบบไหนกับชีวิตของเรา และเราควรจะวางเป้าหมาย อย่างไรระยะสั้นระยะกลางระยะยาวขนาดไหนของเรานะครับ เราก็จำเป็นต้องฝึกฝนให้เกิดความชำนิชำนาญให้เกิดทักษะเฉพาะตัวของเราตลอดไปนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับว่าการตั้งเป้าหมายชีวิตที่ยั่งยืนและสอดคล้องกับตนเอง ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ง่ายๆนะครับ อย่างเช่นตั้งเป้าหมายระยะสั้น ที่เห็นชัดเจนก็คือ เช่นต้องการสอบผ่านวิชา เช่นวิชานี้เราจะสอบผ่าน เราอยากจะได้เกรดอะไร เราก็วางเป้าหมายเอาไว้ หรือระยะกลาง เราต้องการจบปริญญาตรี กี่ปีแล้วครับ ปริญญาตรี หลักสูตร 4 ปี เราสามารถในสถาบันเรียนรู้เพื่อปวงชนของเราสามารถ จบได้ภายใน 3 ปี ในภาคปกตินะครับ ส่วนคนที่ อยากจะได้เร็วกว่านั้น เราก็สามารถที่จะทำได้ ก็คือใช้ระยะเวลา 2 ปี ใช้วิธีการเทียบโอน นะครับ 17 วิชา อันนั้นเป็นวิธีการ ที่เราสามารถที่จะตั้งเป้าหมายว่าเราจะจบ 2 ปีหรือ 3 ปี หรือถ้า มากกว่านั้น เรายังเรียนไม่จบ 5 ปีได้ไหม 5 ปีก็ได้นะครับ แต่ ส่วนใหญ่แล้วเราจะ รีบเร่ง เราจะไม่ถึงไป 5 ปีนะครับ แต่ถ้าเป็น 5 ปีอาจจะเป็นเรื่องของการดับเอาไว้ เป็นต้นนะครับ ทีนี้ ถ้าตั้งเป้าหมายระยะยาวนะครับ ถ้าต้องตั้งเป้าหมายระยะยาวก็คือจบจากการศึกษาเราก็ต้องมีงานทำนะครับ ต้องมีงานทำอันนั้นเป็นเรื่องของการวางแผนในภาคปกติโดยทั่วไป แต่ถ้าเป็นสถาบันเรียนรู้เพื่อปวงชนของเรานั้น เราสามารถที่จะวางแผนการมีงานทำตั้งแต่เริ่มต้นของการเรียน อันนี้คือความแตกต่างในการศึกษาในระดับปริญญาตรี ในระดับอุดมศึกษาของสถาบัน ของระดับอุดมศึกษา ที่มีความแตกต่าง กับเรานะครับ เพราะนั้นเราสถาบันเรียนรู้เพื่อปวงชนจึงมีความ หลากหลายและก็มีความแตกต่างจากสถาบันอื่นๆค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เพราะเราจบแล้วเราไม่ต้องหางานทำแต่เราสามารถที่จะ ออกแบบชีวิตของเราแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชีวิตของเรา หรือใครอยากจะมีงานทำเราก็สามารถที่จะไปติดต่อหรือไปสมัครงานที่อื่นก็ย่อมได้นะครับ หรือสมัครงานเป็นข้าราชการเราก็สามารถที่จะทำได้อันนั้นเป็นสถาบันเรียนรู้เพื่อปวงชนและศักดิ์และสิทธิ์ของเราก็ไม่แตกต่างกันนะครับ การออกแบบ ประการถัดมานะครับ ในประการถัดมาก็คือการออกแบบแผนชีวิตระยะสั้นกลางระยะยาว เราควรที่จะกำหนดกี่ปี หลายคนก็กังวลฟังไปแล้ว ฟังอาจารย์ไปแล้วว่าตกลงต้องใช้กี่ปีกันแน่ จริงๆแล้ว มันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับแต่ระยะสั้น ที่มักจะกล่าวกันอยู่บ่อยๆนะครับในการลงทุนก็ดีหรืออะไรก็ดีระยะสั้นอย่างเช่น 1-3 ปี การวางแผนกิจกรรมการเรียนการทำงานหรือการพัฒนาตนเอง ในระยะ 1-3 ปีข้างหน้านี่เราควรจะจบแล้ว ควรระบุเป้าหมายวิธีการและระยะเวลาที่ชัดเจนฉะนั้นเราก็ต้องระบุ ในแผนของเราได้เลยนะครับ ส่วนการวางแผนชีวิตระยะกลางนะครับก็คือ 3-5 ปี วางแผนการศึกษาต่อก็ดีหรือการทำงาน หรือการสร้างครอบครัวหรือการสร้างธุรกิจในระยะ 3-5 ปีข้างหน้า ควรจะระบุเป้าหมายว่าเราจะ บรรลุเป้าหมายตรงนี้หรือไม่ วิธีการและทรัพยากรที่จำเป็น อันนั้นเป็นส่วนที่เราต้องใส่ รายละเอียดลงไปนะครับว่ามีวิธีการอะไรบ้างที่จะไปบรรลุเป้าหมายตรงนั้น ส่วนการวางแผน ชีวิตระยะ 5 ปีขึ้นไปเป็นการวางแผนระยะยาวนะครับเช่นการเกษียณอายุการดูแลสุขภาพหรือการสร้างมรดกไว้กับลูกหลานควรระบุเป้าหมายและวิธีการและการเตรียมความพร้อม ในส่วนต่างๆให้ชัดเจน แล้วก็ มันติดตามประเมินผลตลอดเวลา ควรติดตามความคืบหน้า ในกิจกรรมของเราและประเมินผลการดำเนินงานของเราอย่างสม่ำเสมอเพื่อปรับปรุงแผนงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์และบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้อันนั้นคือสิ่งที่เราสามารถที่จะออกแบบได้นะครับทุกคนสามารถที่จะทำได้ทั้งหมดนี่คือในขั้นตอนชีวิตของเรานะครับ เรามาดูตัวอย่าง ในการ ออกแบบแผนชีวิตระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวกันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถใช้เช่นแผนระยะสั้นอาจเป็นการเรียนภาษาอังกฤษแผนระยะกลางอาจเป็นการเรียนปริญญาต่อปริญญาโทปริญญาเอก แผนระยะยาวอาจเป็นการสร้างธุรกิจของตนเอง นี่คือตัวอย่างง่ายๆนะครับแล้วก็การออกแบบแนวทาง พัฒนาคุณภาพชีวิตก็ เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนอยู่สม่ำเสมอ สิ่งสำคัญคือต้องมีความมุ่งมั่นและมีความยืดหยุ่นในการปรับตัวเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป อันนั้นเป็น ส่วนที่เราสามารถที่จะ ออกแบบได้นะครับ เพราะฉะนั้นใน การออกในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 คือการออกแบบแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง ในแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง เราก็จำเป็นต้อง ใช้ทรัพยากร เราต้อง ทำความเข้าใจในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การตั้งเป้าหมายชีวิตที่ยั่งยืนและก็สอดคล้องกับตนเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็การออกแบบชีวิต ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวให้เกิดความเหมาะสมกับชีวิตของเราเองนะครับ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป ในบทที่ 4 ในหน่วยการเรียนที่ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 จึงเป็นแนวทางหนึ่งที่จะให้นักศึกษาได้นำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตตัวเองต่อไปครับ